เอาแล้วนั่งเรือ บ๊ายบายพาแม่นั่งเรือเล่นได้ปะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FinnMee และวันนี้นะเป็นรายการลูกกตัญญู EP ที่ 2 แล้ว วันนี้เราจะพาแม่ไปเที่ยวนี่เลย มองน้ำคาเฟ่ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสมากนะ เป็นคาเฟ่ที่รถยนต์ไปไม่ถึง จะต้องนั่งเรือข้ามฝั่งไป เอาละค่ะเดี๋ยวเชิญคุณแม่เลยนี่ คุณแม่แม่ไพมาเลย นี่วันนี้แม่หนูจะพาแม่ไปมองน้ำคาเฟ่แล้วก็เนี่ยอันนี้คนเขาต่อแถวเพื่อนั่งเรือไปคาเฟ่ตอนนี้เขากำลังฮิตเลยนะแม่ไปเดี๋ยวเราไปต่อแถวนั่งเรือข้ามฟากไปคาเฟ่กันดีกว่า ไปกันเลยค่ะ เอาละแม่ นั่งเรือข้ามมาสนุกไหม
สนุกมาก
<laughs> โยกเยกโยกเยกนี่เราถึงแล้วนี่แม่ เมนูแผ่นใหญ่มากเขากลัวแม่มองไม่เห็นไงเขาเลยมีรูปให้ด้วย <laughs> ดูดิแผ่นใหญ่มากเลยอ่ะนี่ฝั่งนี้อาหารค้าหัวอาหารทานเล่น นี่มีเยอะมากแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะภาชนะในการใส่อ่ะเป็นจักสานมัน เป็นเอกลักษณ์นะแม่เนาะ
และของไทยไง
ใช่ใช่แล้วบรรยากาศก็ดีโต๊ะเตอะเป็นโต๊ะหวายนี่ด้านหลัง
โอ้ น่ากินแหละ
นี่แม่เอาอะไรดี
น่ากิน
อันนี้คืออะไรเอ่ย
สีสวย
อันนี้น่าจะแตงโมไหม
สตรอเบอรี่ป่ะ
เอาเหรอ
ไม่รู้ดิเปิดแตงโมแตงโม
หนูว่าน่าจะเป็นแตงโมนะเอาแตงโมปั่น โอเคถึงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอสั่งอาหารให้แม่กินก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูกันมาถึงหน้าตาจะเป็นยังไง สั่งอาหารกันเลยเดี๋ยวเรียกน้องก่อนนะ เอาเป็นเมี่ยงคำส้มโอค่ะ ก็เอากุ้งหิมะค่ะ อันนี้เป็นแตงโมปั่นหรือเปล่าคะเอาแตงโมปั่นแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็ของมินเอาเป็นลิ้นจี่ละกันค่ะ
กี่แก้วอ่ะ
เป็นวุ้นน้ำแดงด้านบนด้วยไหมคะ ได้ค่ะได้ แล้วก็ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอเคเอาฮาวายแก้วหนึ่ง สั่งเสร็จแล้ว
น่ากินเนาะ
ใช่ น่ากินมากเป็นไงแม่สวยไหม
บรรยากาศก็ดีเนาะ
พาแม่มาเปิดหูเปิดตา
ถ้า เป็นตอนกลางคืนนะจะสวยเนาะ
ใช่ อันนี้เขาปิดทุ่มหนึ่ง แล้วก็
มันก็โอเค
เดี๋ยวรอตรงนั้นไม่มีคนเดี๋ยวพาไปนั่งถ่ายรูป
ตรงนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ สวย
ไม่พอเขาลุกปุ๊บทางนี้ปุ๊บเราออก
<laughs> ไม่ทัน เดี๋ยวมารอ สั่งไปทั้งหมดมีเมี่ยงคำส้มโอ กุ้งหิมะ แล้วก็น้ำ ที่นี่อาหารเมนูอาหารก็ไม่ได้เยอะมากนะ เหมือนให้แบบเมนูทานเล่นไม่ได้จริงจัง มียำ มี
อาหารเบาๆเนาะ
แต่ส้มตำไม่มีใช่เบาๆ แล้วก็น้ำ แล้วก็กาแฟนิดหน่อยแต่เบเกอรี่ไม่มี ก็จะมีเป็นของหวานก็จะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง คือที่เนี่ยเขาเปิดมาไม่ถึงเดือน ที่ได้ยินนี่เขาบอกไม่ถึงเดือนแต่ผลกระแสตอบรับดีมาก คือมันแปลกตรงที่ว่าอันต้องนั่งเรือ
ใช่นั่งเรือมา
ข้ามมาแต่ว่ามันไม่ได้ไกลเลยนะ คือไม่อันตราย นั่งก็ลำเล็กๆ คือบริการฟรีสำหรับคนที่จะ มาที่คาเฟ่ใช่
ที่นี่
พี่เขามีส่งกลับส่งกลับตลอดเลย คือเนี่ยเป็นประมาณ 11 โมง ซึ่งร้านเพิ่งเปิด 11 โมง แต่มาถึงเหลือโต๊ะเนี้ยโต๊ะสุดท้ายพอดีเลยอะ ไม่รู้ว่าเขามากันกี่โมง
เนาะ
มาถึงแล้วแบบว่าไอ้โต๊ะกลมๆนะที่ริมน้ำอะ มันเป็น signature คือมันสวยมากอะเต็ม
แต่เปิด 11 โมงเขาก็ต้องมาคอยก่อนแหละ
ใช่
ยืนคอยเนาะ
<laughs> ใช่ เห็นว่าคนมา
อาจจะมาก่อน 11 โมงแล้วก็นั่งเรือมาเลยแล้วก็มานั่ง
หลัง คนมาหลังจากเนี้ยไม่มีที่นั่งอะ
ใช่แล้ว
ว่าถ้ามาวันธรรมดาคนก็ไม่น่าจะเยอะขนาดนี้เนาะ อันนี้เขาเป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยไง วันหยุด แล้วก็เขาจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นทำเป็นเพิง เป็นพัดลมนะ ไม่มีแอร์ แล้วก็แต่ละจุดอ่ะเขาก็เนี่ยจะมีพัดลมแต่ว่าเนี่ยเราอยู่ตรงหน้าต่างอ่ะลมแรงมากเลยอ่ะ เย็น
ดูเลยเนี่ยเหี่ยวว่าเนี่ยจมูก
<laughs> น้องแหย่ไว้ในจมูก
<laughs> เข้าใจนะเข้าใจนะ
<laughs> บรรยากาศแบบว่าชิลๆสบายๆแต่ว่ามันก็อาจจะร้อนนิดนึง
ใช่
มาแล้วจ้าอย่างแรกที่สั่งไป กุ้งหิมะ นี่เป็นกุ้งชุบแป้งชุบเกล็ดขนมปัง <laughs> อันนี้เหมือนอะไรนะถ้าหนูนึกถึงเหมือนหาบเหรอแล้วถ้ามีคานหาบ
ใช่ มีคานไม่มี
ขายของอ่ะ น่ากินเนาะ น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มสี่ตัวเบาๆ
เบา
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟอาหารทานเล่น <laughs> หนูว่าไอเดียเขาดีมากเลยนะ
ๆอืม
นี่น้ำของแม่ก็มาแล้ว นี่เลยแตงโมปั่น โอ้โหอย่างกับมากินไวน์นะ ดูสิ
โรงแรมหรูอายเลยนะ
โรงแรมแม่บอกโรงแรมหรูยังอายเลยนะ
<laughs>
โอ้โห ประดงประดับ นี่แล้วยังมีหลอด แปะเป็นชื่อคาเฟ่
สวยนะ เข้าใจทำ
สวยเขาจะทำอันนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> นี่สดชื่นสดชื่นร้อนๆงี้กินน้ำแตงโมแม่
<laughs> ดูต้นไม้ไอ้นี่เลย
<laughs> ชิมดิ น้ำนมต้นไม้สดชื่นนะ
อ่ะ
นี่ก็หนาว
ชื่นใจ
นี่
อร่อยนะจ๊ะ
แก้วหัวเลอเลยอ่ะ
หน้าร้อนกินดีแล้วอ่ะ
เนาะ แตงโมผลไม้ที่แบบว่าหน้าร้อนใช่ใช่
แตงโมปั่นร้วนๆ
เย็นๆผลไม้กินแล้วสดชื่น
โอ้หล่อสวย
สวยสวยมากอ่ะจริงๆมินชอบมากเลย
ฉันน่าจะเราอร่อยมาแล้
นี่ของมินมาแล้วลิ้นจี่
ว โอ้ยน่ากินแบบสีแดงน่ากินมาก
เนาะ มาแล้วจ้าอันนี้ของมินน้ำลิ้นจี่ปั่น
เออ
นี่แม่ชนแก้วหน่อยดีกว่า
เจน้ำแตงโมตึ้งโอ้ยดังตึ๊บเลยนะ
โอ้ย
ชื่นใจ
อร่อยอ่ะเหมือนมีวุ้นด้วยอ่ะ ทุกคน
อร่อยมาก
ของมินมีวุ้นรูปดอกบัวข้างบนด้วยนะอันนี้เป็นวุ้น
กินได้หมด
กินได้ แก้วใหญ่มาก แม่อร่อยอ่ะบลูฮาวายจ้าที่นี่เขาจะใส่แก้วอันนี้เขาเรียกว่าแก้วแชมเปญแก้วไวน์อ่ะ
แชมเปญ
แม่มีส้มมีอะไรด้วย <laughs> แต่มินชิมก่อนนะอันนี้ มันต้องเป็น layer นะทุกคนดูข้างล่างเขาจะหวานข้างบนจะเป็นโซดาแม่
เออ
แล้วก็เนี่ย
ไม่คนหรอ
คนเดี๋ยวสีมันแตกเพราะว่าปล่อยไม้ร่วงแล้ว
คน
<laughs> มีลูกแก้วข้างล่างเลยนะเนี่ย <laughs> มีคนมีลูกแก้วข้างล่างด้วยชิมอีกทีนึงคนละ ไอ้บลูฮาวายกับโซดาก็เข้ากันหน่อย
มันต้องแบบคนไง
นี่ดูสิ3แก้วคน ดูดีจังเลยอ่ะ
น่ากินเนาะ
เป็นอาหารตาอาหารก็อร่อย ทุกอย่างก็สวยประดับประดาไปด้วยดอกไม้ ที่ดอกขาวๆจ้ ที่สั่งไปเมี่ยงส้มโอ นี่เลย ก็จะมีเขาจัดจานเป็นเมี่ยง เป็นใบชะพูใช่ไหมแม่
ใช่
ใบชะพูก็จะมีเครื่องเคียง ก็จะมีหอมแดง มีขิงหั่นเป็นลูกเต๋านะ แล้วก็มีถั่วลิสง
ตัวลิสง
และอันนี้มะพร้าวคั่วใช่ไหมแม่
ใช่
แล้วก็จะมีมะนาวหั่น มีพริกหั่น มีกุ้งแห้ง และที่ขาดไม่ได้คือเมี่ยงส้มโอ ต้องมีส้มโอ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเป็นแบบนี้เหนียวๆ มาแม่
ยก
อันนี้ออกก่อนเนาะ
ทง
แจก อ่ะ ใบชะพู 1 ใบ 2 ใบ นี่นะ ก็วิธีกินไม่รู้เด็กสมัยนี้กินเป็นหรือเปล่านะ พับก่อน พับให้เหมือนเป็นกระทงอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่
ใช่
พับอย่างนี้ แล้วก็
เอาเครื่องเคียงใส่
ให้มัน เครื่องเคียงใส่ก็จะมี เนี่ย สอนให้เด็กกินเขาจะได้กินผักอันนี้ขิง มะนาวแม่มะนาว มะนาวมาทั้งเปลือกเลยอะ มะนาว แล้วก็อยากกินเผ็ดหน่อยก็พริก
ใส่พริก
นี่พริก ก็กลัวเผ็ด เอาแค่นี้ก็พอ
กุ้ง
ใช่กุ้ง ถั่วลิสงแม่ใส่ไปย่าง
ใส่แล้ว
นี่ถั่วลิสง
มะพร้าว
แสดงว่าช้อนอีกคันหนึ่งไว้ตักไอ้นี่แน่ๆเลยแม่
ช้อนที่ตักน้ำจิ้ม
ตักเปียกๆใช่อ่ะ อันนี้ไปตักน้ำจิ้มอ่ะแม่
หนูตักไปเลยหนูตักตรงนู้นเลย
เนี่ยแล้วหนูอ่ะเป็น signature หนูจะบีส้มโอใส่เข้าไป
ใช่
นี่ส้มโอ โปะเลย นี่ดูอย่างแม่กินนะ เดี๋ยวมินจะกินมั่ง ตักแล้วปึ๊บเขาให้อู้หก
อร่อยมาก
นี่ เอาเข้าปากแล้วนะ
<laughs> อร่อยมาก
ได้กลิ่นของใบชะพู กลิ่นมันบอกไม่ถูกนะแม่เนาะ กลิ่นใบชะพูอะ
ไม่เผ็ด
แล้วก็เครื่องเคียงเมื่อกี้ แล้วรสเปรี้ยวของมะนาว ส้มโอ มีกุ้งแห้ง คือแบบ แล้วก็ราดน้ำจิ้มเมี่ยงคำนะ รสชาติมันจะหวานหวาน มันเข้ากันอะ มันนัวอยู่ในปากเลยอะ แล้วก็เมื่อกี้มินใส่พริกไป มันก็เผ็ดปลายๆหน่อยๆ ใส่ไปแค่นิดเดียว ถ้าใครชอบกินเผ็ดก็ใส่ไปเลย เด็กๆสมัยนี้ก็น่าจะเคยเห็นเมี่ยงคำอยู่ลองกินดูคือไม่ขมไม่อะไร มีประโยชน์ด้วยนะผักเยอะ ถ้ายังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินเมี่ยงกันก่อนนะ เอาละค่ะ ที่นี่ก็มองน้ำ’Cafe บรรยากาศสวยริมน้ำพาแม่มากินข้าว ฟินๆเลย แม่เป็นไงวันนี้
อร่อยมากสนุก
สนุกไหมนั่งเรือข้ามฟากมาใช่
อากาศดีมาก
บรรยากาศที่นี่ดีนะแม่นะถึงแม้เขาไม่มีแอร์อะมันก็
มันก็ร่มรื่นนะ
ใช่แล้วก็ลมพัดเย็นมากเลย เอาล่ะ วันนี้รายการลูกกตัญญูอันนี้ก็ดำเนินมาเป็น EP ที่ 2 แล้ว แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปเลยนะเดี๋ยวจะให้แม่ฝากรายการให้นะ แม่เดี๋ยวแม่เตรียมพูดเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
กด Subscribe กด กระดิ่ง แจ้งเตือน
นะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของFinnMeeทุกคลิป EP ต่อไปเราจะไปไหน เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหาแม่ไปฟินกันต่อเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บรรยากาศดีนะแม่เนาะ
น้ำใสเนาะ
ใช่